อ่าโอเค สวัสดีครับ น้องๆก็ คลิปนี้เป็นคลิปการเคลื่อนที่แนวตรงตอนที่สองเนาะเดี๋ยวเราจะมาต่อ บทนี้กันจนจบเลยเนาะ อ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปเริ่มกันเลยครับ จากตอนที่แล้วเนาะที่พี่ได้พูดถึง เรื่องของตำแหน่ง อัตราเร็ว การกระจัดระยะทาง ความเร็ว ความเร่งไปแล้วเนาะ อ่ะ ในวันนี้เราจะใช้ปริมาณทั้งหมดที่เราเรียนมาเมื่อตอนที่หนึ่ง มาหาความสัมพันธ์ระหว่างกันเนาะ อ่ะโอเค พี่ขอเริ่มที่เรื่องของกราฟของการเคลื่อนที่แนวตรง กราฟของการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ก็จะเป็น กราฟที่เราเห็นได้หลายรูปแบบเลยเนาะ รูปแบบหลักๆสองอันที่เห็นบ่อยๆก็คือกราฟตำแหน่งกับเวลา กราฟ ความเร็วความเร่งกับเวลา อ่ะเรามาดูกราฟตำแหน่งกับเวลาก่อนเนาะ จะสังเกตว่าถ้าเราลงพิกัดระหว่างตำแหน่งของรถยนต์คันหนึ่งกับเวลาได้ดังรูป อ่ะ เวลาอ่านกราฟก็คือ แกนนอนเป็น เวลาเนาะ แกนตั้งเป็น ตำแหน่งอ่ะ เวลาอ่านกราฟก็คือที่ศูนย์วินาทีเนาะ ที่ t เท่ากับศูนย์วิ รถยนต์อยู่ที่ตำแหน่ง สี่อ่ะอยู่ที่ตำแหน่งสี่เมตร แล้วก็จะเขียนเป็น คู่อันดับก็ได้เป็นศูนย์ สี่เมื่อ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับสี่ ก็คือที่ตำแหน่งศูนย์เมตรเนี่ยหรือว่าที่ ที่เวลาเท่ากับศูนย์อ่ะที่เวลาเริ่มต้นเนี่ย รถอยู่ที่ตำแหน่ง บวกสี่ ผ่านไปหนึ่งวินาทีเนาะ รถยนต์อยู่ที่ตำแหน่ง บวกแปด เมื่อผ่านไปอีกหนึ่งวินาทีเป็นสองวิเนาะ รถยนต์อยู่ที่ตำแหน่งลบแปดอ่าอันนี้คือกราฟของตำแหน่งกับเวลา เนาะ อ่ะโอเค ส่วนกราฟที่สองครับเป็นกราฟ ความเร็วความเร่งกับเวลาเนาะ ลักษณะของกราฟก็จะคล้ายๆกับ กราฟแรกเลยเนาะก็คือ แกนนอนจะเป็นเวลาเนาะ แกนตั้งอาจจะมีหน่วยเป็น ความเร็วเนาะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีหรือมีหน่วยเป็นความเร่ง ก็มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองเนาะลักษณะกราฟจะเป็นอย่างนี้ พื้นที่ใต้กราฟเนี่ยก็จะมีได้ทั้งค่าบวกแล้วก็ค่าลบเนาะ โดยกราฟที่นิยมออกข้อสอบ อ่า ก็คือกราฟความเร็วกับเวลา คือกราฟความเร็วกับเวลา กราฟ วี ที นั่นแหละ อ่า โอเค แต่อย่างเช่นของปีหกหกบางทีก็ v กำลังสองกับ x เนาะ อ่า ให้หาความสัมพันธ์ ระหว่างกัน อืม อ่ะ โอเค หน้าถัดไป โอเค เรื่องต่อไปที่เราจะมาเรียนก็คือสมการสำหรับการเคลื่อนที่แนวตรงเนาะ เราเรียนรู้ปริมาณต่างๆเนาะ ทั้ง เรื่องของความเร็ว ความเร่ง อะไรพวกนี้แล้วเนาะ โอเค โดยเราจะใช้สมการเนาะ หาค่าต่างๆ ใช้ในการแทนสูตรเนาะ โดยเราจะแบ่งเป็นสองกรณีก็คือ ความเร็วคงตัวเนาะ ปกติถ้าความเร็วคงตัวความเร่งจะเท่ากับศูนย์ อ่า แล้วก็มีตัวนึงคือความเร่งคงตัว ความเร็วคงตัวจะมีสูตรเดียวครับ ก็คือเป็นสูตรที่ไม่มี a เนาะ ก็คือ s เท่ากับ v บวก u ส่วนสอง คูณ t เนาะ s เท่ากับ v บวก u ส่วนสองคูณ t s ก็คือระยะทางเนาะ v ก็คือ ความเร็วปลาย u คือความเร็วต้น t คือเวลาเนาะ นี่คือสูตรที่หนึ่งเนาะ อาจจะเคยเห็น u บวก v ก็ได้นะ มันเขียนสลับที่กันได้ เนาะ สูตรนี้คือสูตรที่ ไม่มี a กับอีกสูตรหนึ่งก็คือ s เท่ากับ vt อันนี้เป็นสูตรแถมให้เป็นสูตรทั่วไปเลย อ่า ถ้าสูตรที่มีความเร่งคงตัวนะ สูตรที่มีความเร่งคงตัวก็จะ มีอีกหลายสูตรเนาะ ก็คือ อย่างเช่น v เท่ากับ u บวก at อ่า S เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง มันคือสูตรที่มี a ทั้งนั้นเลยเนาะ หรือว่า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as ครบหรือยังนะ อ่า ครบละ ครบห้าสูตรละ อ่ะ อย่างสูตรนี้เนาะ ก็จะเป็นสูตรที่ไม่มีตัวแปรอะไร ไม่มีตัวแปร s อ่ะ สูตรนี้ไม่มีตัวแปร v สูตรนี้ไม่มีตัวแปร t ก็ดูตามโจทย์นะครับว่าเขามีตัวแปรอะไรมาให้เราบ้างและไม่มีตัวแปรอะไร โอเค เรื่องสุดท้ายก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดกันเนาะ ก็คือเรื่องการตกแบบเสรีอ่ะ การตกแบบเสรีถ้าเราไม่คิดแรงต้านอากาศ วัตถุที่มวลต่างกัน เมื่อปล่อยให้ตกถึงพื้นที่มีระดับความสูงเดียวกัน มันจะตกถึงพื้นพร้อมกัน เพราะอะไร คือถึงแม้ว่ามันจะมวลต่างกัน แต่เราปล่อยจากความสูงเดียวกันใช่ไหม มันจะมีแรงดึงแรงหนึ่งที่ดึงวัตถุลงมาสู่พื้นโลก แรงนั้นก็คือแรง G เนาะ หรือความเร่งโน้มถ่วงของโลก ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้คือขนาดของ G เนาะ ประมาณ โดยประมาณ แต่ละที่ค่า G ก็จะไม่เหมือนกันนะโอเค เขาบอกว่ากราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดความเร็วขนาดหนึ่งอ่ะ กราฟ วี ที อ่ะ อันนี้เป็น V เนาะ เมตรต่อวินาที แล้วก็ T คือเวลาหน่วยเป็นวิ จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงครับ อ่า มีลักษณะเป็นเส้นตรงเนาะ โดยความชันของเรามันคือความเร่งเฉลี่ย หรือว่าค่า G นั่นแหละ ความชันของกราฟ วี ที ของการตกแบบเสรี จะเป็นค่า G เนาะ อ่ะ สมการที่สำคัญก็จะมีอยู่ สี่ สมการก็จะคล้ายๆกับสมการแรกที่สอนไปเนาะ ก็อย่างเช่นสมการแรกก็คือ เดลต้า y เท่ากับ uy บวก vy ส่วนสองคูณ t อ่า คล้ายๆกับสมการเส้นตรงในแนวราบเลยเนาะ v เท่ากับ u บวก gt อันนี้ก็เจอ เปลี่ยน a เป็น g เนาะ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง อันนี้ก็เจอ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง gs อ่า อันนี้ก็เจอ สมการจะคล้ายๆกับสมการการเคลื่อนที่ในแนวราบเลยเนาะ ฮะโอเค เรามาตะลุยแบบฝึกหัดกัน โอเค เริ่มจากข้อที่หนึ่งก่อนเนาะ น้องๆสามารถหยุดคลิปแล้วไปทำเองก่อนก็ได้ แล้วมาตรวจคำตอบกับพี่ก็ได้เนาะ อ่ะ โอเค ข้อที่หนึ่งนะครับ ชายคนหนึ่งดึงแถบกระดาษผ่านเพื่อผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลา ความถี่ ห้าสิบ ครั้งต่อวินาที อันนี้คือความถี่เนาะ ได้จุด A ที่วัดระยะห่างจากจุดที่อยู่ก่อนและหลังจุดนี้ได้ ห้า เซนติเมตร และจุด B ที่ระยะห่างจากจุดที่อยู่ก่อนและหลังจุดนี้ได้ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ดังรูป จงหาขนาดของความเร็วที่จุด A และ B ในหน่วยเมตรต่อวินาทีเนาะ อ่ะ ข้อนี้ก็ต้องมาค่อยๆทำนะ เริ่มจากจุด A ก่อนเนาะ เขาบอกว่าจุด A เนี่ยวัดจากจุดที่อยู่ก่อนและหลัง หมายความว่าเรามีจุดนี้กับจุดนี้ ซึ่งมันเป็นจุดที่อยู่ก่อนและหลังจุด A ใช่ไหม เขาบอกว่าระยะจากตรงเนี้ยถึงจุดเนี้ยมันคือเท่าไหร่ ห้าเซนนะ มันคือห้าเซน ห้าเซนมันคือห้าคูณสิบยกกำลังลบสองเมตรเนาะมันคือห้าคูณสิบยกกำลังลบสองเมตร อ่าวิธีการหาความเร็วเนาะ วิธีการหาความเร็ว สูตรการหาความเร็วก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ถูกไหม อ่า v เท่ากับ s ส่วน t อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ s กับ t กัน s เราได้แล้วใช่ไหม มันคือห้าคูณสิบยกกำลังลบสอง เอามาใส่ t ล่ะ เขาบอกว่าความถี่ห้าสิบครั้งต่อวินาที แสดงว่าหนึ่งจุดเนี่ย หนึ่งจุดเนี่ยมันมี มันใช้เวลาไปหนึ่งส่วนห้าสิบถูกไหม อันนี้มันกี่ช่วงจุด สองช่วงจุดนะ นั่นคือสองคูณกับ อ่ะ เดี๋ยวพี่เขียนข้างนอกดีกว่า t ก็ t ก็จะเท่ากับ สองคูณกับหนึ่งช่วงจุดเป็นห้าสิบครั้งใช่ไหม หนึ่งวิเป็นห้าสิบครั้ง แสดงว่าหนึ่งจุดก็คือหนึ่งส่วนห้าสิบวิ อ่ะ ก็สองตัดห้าสิบก็ได้ยี่สิบห้า t ก็เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบห้าเนาะ คราวนี้เจอเศษส่วนหารกันเนาะ ก็เอาเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเนาะ ก็จะเป็นห้าคูณกับยี่สิบห้าก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสิบยกกำลังลบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือหนึ่งจุดสองห้าคูณสิบกำลังลบสองคูณสิบกำลังสองเนาะ ฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมา บวกกันก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า คูณสิบยกกำลังสองลบสองอ่ะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า คูณสิบกำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า เมตรต่อวินาที อันนี้คือ A เนาะอันนี้คือจุด A อันนี้คือจุด A นะ อ่าเดี๋ยวขอขีดเส้นแบ่งหน่อย เดี๋ยวจะทำจุด B ถัดไปเป็นจุด B อ่ะ จุด B เป็นจุดสีน้ำเงินเนาะอ่ะ จดตามทันไหม ถ้าจดตามไม่ทัน หยุดคลิปวิดีโอก่อนก็ได้เนาะอ่ะ มาที่จุด B ก็ใช้ วิธีคิดเหมือนกันเลยก็คือ V เท่ากับ S ส่วน T เขาบอกว่าจุดที่อยู่ก่อนและจุดที่อยู่หลังก็คือจุดนี้กับจุดนี้ใช่ไหม มันห่างกันเท่าไหร่ ศูนย์จุดแปด เซน ศูนย์จุดแปด ก็คือ ศูนย์จุดแปด เซน เซนติคือสิบกำลัง ลบสองเมตร แปลเป็นสัญกรณ์สวยๆแล้วก็แปดคูณสิบกำลังลบหนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง ฐานเหมือนกันเราได้กำลังมาบวกกันก็เป็นแปดคูณสิบกำลัง ลบสาม เมตรนะ เราได้ S มาแล้ว ส่วน T ก็ คิดเหมือนครั้งแรกเลยก็คือสองช่วงจุดใช่ไหม มันมีความถี่เท่ากับห้าสิบครั้งต่อวินาที ก็ตัดกันเนาะ ก็จะได้หนึ่งส่วนยี่สิบห้า จาก V เท่ากับ S ส่วน T เนาะ S เท่ากับแปดคูณสิบกำลังลบสามถูกไหม T คือหนึ่งส่วนยี่สิบห้า จะเศษส่วนอีกแล้วเป็นหารเป็นคูณจากเศษเป็นส่วนเนาะ ก็คูณด้วยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแปดเป็นสองร้อย สองร้อยคูณสิบกำลังลบสามอ่ะ สองร้อยก็เท่ากับสองคูณสิบกำลังลบ สองคูณสิบกำลังสอง คูณสิบกำลังลบสาม ฐานเหมือนกันเราเลขคีย์กำลังมาบวกกันก็ สองคูณสิบกำลังสองบวกลบเป็นลบลบสาม ก็ได้สองคูณสิบกำลังลบหนึ่งหรือเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาที โอเค อันนี้คือข้อแรกครับ ถ้า ไม่ทันจริงๆก็ ปิดคลิปวิดีโอก่อนก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวไปดู เฉลย หรือว่ามีวิธีหนึ่งก็คือ ศึกษาเฉลยที่พี่จะให้เนาะ ที่พี่ให้ไปเฉลยแบบฝึกหัดฟิสิกส์เล่มหนึ่งในนั้นมีวิธีทำ อยู่เหมือนกันเนาะ อ่าโอเค ข้อที่หนึ่งเรียบร้อย อ่าข้อที่สองนะ อ่าพอดีมัน สลับ กันนิดหนึ่งไปสไลด์หน้าสุดท้ายนะครับสไลด์หน้าที่สิบสอง ข้อสองเขาบอกว่าจากรูปวัดระยะจากจุดเริ่มต้นมายังจุด B ได้แปดเซนติเมตร จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยระหว่างจุดเริ่มต้น ไปจุด B ในหน่วยเมตรต่อวินาที อ่ะในที่นี้เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหน จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เนาะ ไปหาจุด B ก็คือจุดนี้ไปจุดนี้เนาะ อันนี้ก็คล้ายๆกันเลยไหม คล้ายๆกันเนาะ อ่ะโอเค อ่ะเราก็จะ หาเนาะ v เท่ากับ s ส่วน t คิดเหมือนข้อที่แล้วเลยเนาะจากจุดเริ่มต้นไปจุด B คือ แปด อ่ะ เส้นคือคือสิบกำลังลบสองเนาะ เราได้ s ละ ส่วน t t ตรงนี้เราก็มานับว่ามันกี่ช่วงจุด มันคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ มันคือ สี่จุดเนาะอันนี้คือสี่จุด มันคือสี่ช่วงจุดเนาะ ก็วิธีคิดก็ คล้ายๆกันเลยเนาะแต่คราวนี้เขาบอกว่าวัดจากจุดเริ่มต้น เราจะสังเกตว่าเฮ้ยจุดเนี้ย อัตราอัตราเร็วเนี่ยมันไม่คงที่ระยะห่างของจุดมันไม่คงที่ เพราะฉะนั้นเราต้องหาจากอัตราเร็วเฉลี่ยเนาะ อัตราเร็วเฉลี่ยมีจุดกี่จุดครับ มีห้าจุดเนาะ ข้อนี้เรา ต้องหาจากอัตราเร็วเฉลี่ยเนาะ วี เอ วี เท่ากับ S ส่วน delta T สูตรเปลี่ยนไปนิดนึงครับ ไม่ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ก็แค่มี S ก็แค่มี delta T หรือว่าบางทีเขาอาจจะใช้ S เป็น D ก็ได้นะ เท่ากับ D ส่วนด้วย delta T ความหมายเดียวกันครับ S กับ D ความหมายเดียวกัน delta T จากจุดเริ่มต้นไปจุด B มีห้า จุดเนาะ มีห้าจุด เพราะฉะนั้นเราหา delta T ได้ไง ก็เท่ากับ นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปยังจุด B เลยก็คือห้า คูณกับหนึ่งส่วนห้าสิบ เนาะ ความถี่ของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาคือ ห้าสิบครั้งต่อวินาที ก็ห้าตัดห้าสิบก็เท่ากับหนึ่งส่วน สิบเนาะ แล้วก็ได้ S มาแล้ว ได้ delta T มาแล้วก็ แทนค่าเลยครับ ก็แปดคูณสิบกำลังลบสอง หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเนาะ ก็แปดคูณสิบกำลังลบสองคูณสิบ อ่า ก็เป็น สิบกำลังสองที่สิบกำลังหนึ่งเนาะ ฐานเหมือนกันแล้วได้ขีดกำลังมา บวกกันก็จะได้ ลบสองบวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่แปดคูณสิบกำลังลบหนึ่ง หรือเท่ากับ ศูนย์จุดแปด เมตรต่อวินาที อันนี้คืออัตราเร็วเฉลี่ยเนาะ มันจะต่างจากข้อที่หนึ่ง เพราะข้อที่หนึ่งเขาถามหาอะไร ขนาดของความเร็วเนาะ นะก็คือวัดจากช่วงจุด แต่ว่านี่คืออัตราเร็วเฉลี่ยเนาะ เพราะว่า เราจะสังเกตว่าช่วงจุดแต่ละช่วงจุดเนี่ย มันห่างไม่เท่ากัน แสดงว่า มันจะมีปริมาณหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือความเร่งนั่นเอง เพราะแต่ละช่วงจุดเนี่ยห่างไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกับรูปที่หนึ่งเนาะ อ่ะโอเค ข้อสามเนาะ อันนี้จะเป็นการใช้สูตรละ รถคันหนึ่ง วิ่งเร็วห้าเมตรต่อวินาทีเนาะ ต่อมาหนึ่งนาทีอ่าระวังหน่วยนะครับ ก็เปลี่ยนความเร็วเป็นเจ็ดเมตรต่อวิ จงหาความเร่งในหน่วยเมตรต่อวินาที นะ หนึ่งนาทีเราต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนเนาะ หนึ่งนาทีเป็นกี่วิ หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวิ นะตรงนี้คือตัวแปร t เนาะ เดิมวิ่งเร็วเท่าไหร่ห้าเมตรต่อวินาที อันนี้คือ u ก็เปลี่ยนความเร็วเป็นเจ็ดเมตรต่อวินาที โจทย์ถามหาความอะไร ความเร่ง เนี่ยโจทย์ถามหาความเร่ง ความเร่งคือตัวแปร a โจทย์มี a มี t มี u มี v มาให้ ไม่มี s ก็ใช้สูตรที่ไม่มี s เนาะ สูตรไหนเอ่ย มาดูหน้านี้ สูตรที่ไม่มี s คือสูตร สองเนาะ v เท่ากับ u บวก at เราจะใช้สูตร v เท่ากับ u บวก at เนาะ แล้วเราก็แทนค่าแต่ละตัวลงไปได้เลย อ่า ก็ v เท่ากับอะไร เจ็ด u เท่ากับ ห้า บวก a คือสิ่งที่เราต้องการหา t คือ หกสิบ เจ็ด ก็จะเท่ากับ ห้า บวก หกสิบ a ห้า บวกอยู่ย้ายไป ลบเนาะ อ่ะ ก็จะเป็น เจ็ด ลบ ห้า เท่ากับ หกสิบ a เจ็ด ลบ ห้า เท่ากับ สอง ถูกไหม หกสิบ คูณอยู่ย้ายมาหาร ก็เป็น สอง หาร หกสิบ เท่ากับ a ก็ตัดทอนก็ได้เนาะ ก็เท่ากับ ข้างบนเหลือหนึ่ง อันนี้ สามสิบ นะ ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสามสิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หรือถ้าจะตอบในรูปทศนิยมก็จะได้ค่าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อ่า หรือวิธีหนึ่งใช้สูตรมอต้นก็ได้เนาะ ก็คือ a เท่ากับ v ลบ u หาร t หรือว่าถ้าเป็นสูตรในเล่มนี้ก็ในเรื่องที่แล้วเนาะ ก็จะเป็น เดลต้า v หารด้วย เดลต้า t ก็มีค่าเท่ากันเนาะ ถ้าใช้สูตรนี้มันก็หา a ได้เลย เดลต้า v ก็คือความเร็วปลายลบความเร็วต้นเนาะ อ่า ก็คือ เจ็ดลบห้า นั่นเอง เดลต้า t ก็คือเวลาที่ใช้ทั้งหมดก็คือ หกสิบ วินาทีเนาะ เจ็ดลบห้าเป็น สอง หาร หกสิบ เนาะ อ่า ตัด หนึ่ง สามสิบ อ่ะ ก็ประมาณเนาะ ก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตรต่อวินาที เท่ากันกับข้างบนเลย อ่ะ โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับบทที่หนึ่งเนาะ อ่ะ โอเค ส่วนบทถัดไปก็จะเป็นบทที่สามเนาะ ก็คือ แรงและกฎการเคลื่อนที่เนาะ อ่ะ โอเค สำหรับบทที่สองก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่บทหน้านะครับ สวัสดีครับ